พวกคุณเคยทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่ ด่าพระสงฆ์ผสมโรงนินทาเห็นเป็นเรื่องสนุก หากคุณเป็นหนึ่งในชาวพุทธ สิ่งที่กระทำนี้ถือว่าเป็นบาป ดังเช่นเรื่องเล่าในพุทธกาลกล่าวไว้ ที่เมืองสาวัตถี มีชาวประมงคนหนึ่งตกปลาอยู่ เขาตกได้ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวนี้มีสีเหมือนทองคำ แต่เมื่อปลาทองคำอ้าปาก กลิ่นปากก็เหม็นคลุ้ง ชาวประมงจึงตัดสินใจนำปลาตัวนั้นไปถวายพระราชา พระราชาและชาวประมงจึงได้นำปลาสีทองตัวนี้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระราชาได้ถามพระศาสดาว่า เหตุใดปลาที่มีสีเหมือนทองคำตัวนี้ ถึงมีปากเหม็น พระศาสดาตรัสตอบว่า ปลานี้พบในอดีตเป็นภิกษุชื่อกปิละ กปิละมีความรู้มาก ทนงในความรู้ของตน เที่ยวด่าบริภาษพระภิกษุที่ไม่เชื่อคำของตน น้องสาวกับแม่ก็ด่าว่าพระภิกษุตามพระกปิละ เพราะคิดว่าท่านรู้มาก และเมื่อพระกปิละตายแล้ว จึงไปเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้ในมหานรกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง เนื่องจากเคยท่องบนคัมภีร์สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า จึงได้อัตภาพมีสีเหมือนทองคำ แต่เพราะเป็นผู้ด่าบริภาษพระภิกษุทั้งหลาย กลิ่นเหม็นจึงฟุ้งออกจากปากของเธอ จากนั้นพระพุทธเจ้าทำให้ปลาพูดได้ด้วยอานุภาพของพระศาสดา พระศาสดาตรัสถามปลาว่า เจ้าชื่อกปิละหรือ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ชื่อกปิละ เจ้ามาจากไหน แม่และน้องสาวของเจ้าไปไหน มาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าข้า แม่ของข้านั้นเกิดในนรก ส่วนน้องสาวไปเกิดในมหานรก พระศาสดาถามต่อ บัดนี้เจ้าจักไปที่ใด ปลาทองคำคิดถึงบาปกรรมที่ตนเคยก่อไว้ เศร้าเสียใจมาก จึงกราบทูลไปว่า จักไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิมพระเจ้าข้า ก่อนกลั้นใจตายในที่สุด ดังเรื่องเล่าการบริภาษด่าว่าพระภิกษุเป็นกรรมหนักมาก พวกเราอย่าไปทำเด็ดขาด บางคนแค่ฟังเขาเล่าว่าต่อๆกันมาก็หลงเชื่อ ผสมโรงด่าว่าท่านด้วยความคึกคะนอง กรรมนี้น่ากลัวนัก ยิ่งในโลกปัจจุบันที่การสื่อสารออนไลน์เป็นไปอย่างรวดเร็วกว้างขวาง ยิ่งต้องระมัดระวัง มีสติ ไม่ไปตามแห่ทำบาปกับใคร แล้วจะมาอ้างเหตุผลว่าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะคิดว่าท่านไม่ดี เหตุผลนี้เมื่อตายแล้วตกนรก จะเอาไปใช้อ้างกับยมบาลเขาก็ไม่รับฟัง ส่วนพระที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์นั้น มักอยู่ได้ไม่นานก็มีเหตุให้ต้องออกไปเอง สมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระธรรมวินัยนี้เหมือนทะเลที่จะซัดซากศพขึ้นฝั่งในที่สุด แนวปฏิบัติที่ถูกต้องคือ เราอย่าไปบริภาษด่าว่าพระภิกษุสงฆ์ เพราะเรายังรู้จักท่านไม่จริง แต่เอาเวลาไปประพฤติปฏิบัติธรรมกับพระภิกษุรูปใดก็ได้ ที่เราถูกอัธยาศัย มีความศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่านดีกว่า ทำอย่างนี้เราจะไม่มีวิบากกรรม จะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทั้งภพนี้และภพหน้า